สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ป้าวรีก็ มาสวนเอาปูนขาวมาใส่นะคะ เพื่อปรับปรุง ดินค่ะ เดี๋ยวป้าวรีจะให้ดูค่ะว่าป้าวรีใช้แบบไหนนะคะ มันมีสองอย่างค่ะ เราจะใช้แบบ ผงหรือจะใช้แบบเม็ดก็ได้นะ ของป้าวรีใช้แบบเม็ดค่ะ ป้าวรีชอบนะ นี่ค่ะ ป้าวรีจะใช้แบบนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะคะว่าป้าวรีจะทำยังไงนะคะ ป้าวรีก็จะทำประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวป้าวรีก็จะเอารถไถนะคะ มาไถ กลบให้หมดเลยค่ะ นับตั้งแต่วันนี้จนเกือบสิ้นเดือนนะคะ ฝนจะตกมาแทบทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะเพื่อนๆค่ะว่าป้าวรี มาไถแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เอาล่ะเพื่อนๆคะ ป้าวรีก็ได้ไถเสร็จแล้วนะคะ สวน อันนี้ คือการไถกลบ ปูนขาวค่ะ ต่อไปก็ ทำแปลง แล้วก็ใส่ปุ๋ย รอเอาผักลงได้เลยค่ะ คลิปนี้ป้าวรีก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ